ท่าายาโยมพุทธบุตรทั้งหลายฟังคำอธิบายในการจเจริญกรรมฐานก็ส่วนใหญ่ย,ย่ยาโยจ้ยาโยที่มานี่ต้องการฝึกมโนยิทธิแต่ว่าในตอนท้ายจริงอธิบายเรื่องมโนยิทธิย,าย่าโยมือลงจะไม่สองงมือนานที่จะเมื่อยตั้งใจฟังนี้ก็เคราพระพุทธเจ้าใช้ได้ สำหรับในตอนต้นนี้ก็จะขอพูดเรื่องกสินเสียก่อนแต่ว่าสำหรับมโนยทิิน่จะตอนท้ายเวลายเยอะการที่อธิบายตอนต้นกับเพื่อนดาญ,ญาติโยมพระสงฆ์ทั้งหมดศึกษาว่ากรรมฐานจริงๆนมียังไงต่อไปที่เราจะปฏิบัติแว้าเลือกปฏิบัติตามชอบใจเพราะกรรมฐานจริงๆที่เป็นหลักใหญ่ที่พระเจ้าทรงตรัส ตามที่ภาษาอิบุตรท่านรวบรวมมามีสี่สิบกองไม่ใช่มีกองเดียวมีสี่สิบกองแล้วท่านแบ่งเป็นจริตแต่และกองกองไหนบ้างบอกจริตไหนบ้งอย่างนี้เป็นต้นทั้นก็คนก็คนที่ปฏิบัติก็จะปฏิบัติตามทียาสายชอบกองไหนปฏิบัติกองนั้นแต่กรรมาฐานทุกกองถ้าปฏิบัติแล้วมีผลเหมือนกันคือเป็นอาราันเหมือนกันหมดมีสมาธิได้เท่ากัน มีฌานสมาบัติได้เหมือนกันเป็นพระอริยเจ้าได้เหมือนกันและก็ปณิพานได้เหมือนกันสำหรับวันนี้ก็จะตอบปฐวีเกษินมื่วาน,นี้พูดถึงปฐวีเกษินยังไม่จบเวลาหมดก็สำหรับญาติโยมที่มาใหม่ก็ขอขึ้นต้นไปหน่อยหนึ่งคำว่าปฐวีเกษินก็แปลว่ามองดูดิน เกสินแปลว่นิมิตหรือเครื่องหมายปัวีประวดดินคือใช้เกีินดินเกสินดินนี่จะทําอย่างนี้ให้ทาสะดิงเข้าแต่ความจริงถ้าเราไม่ทําสะดิงจะนําดินมาสักก้อนหนึ่งเอาก้อนใหญ่ๆปรวางไว้ข้างหน้าก้อนไม่ต้องโตมากนักขนาดเท่าขันตักน้ำขนาดใหญ่ก็ได้ขนาดกลางเนี่ยหรือก็มานเท่าบาทปลาก็ได้วางเข้าก้อนหนึ่ง จะปล่อยให้เป็นิงกลมเป็นก้อนกลมก็ได้ทำเป็นแบ่งก็ได้วางไว้ข้างหน้าพอสมควรอันดับแรกพยายามรู้ลมให้ใจเข้าออกก่อนเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกก็สองสามครั้งก็จิตเริ่มสบายแต่ว่าการทำขัง้งแรกกำหนดรู้ลมให้ใจนี่ธรรมดาย,ยาโยมพุทธบริษัท จะใช้ให้ใจแรงแล้วเบาแล้วยาวๆจะดีมากให้ใจยาวๆแรงๆสักห้าหครั้งเป็นการระบายลมหยาบทิ้งหลังจากนั้นก็ทําแบบสบายถ้าทําแบบนี้ถ้าจิตเข้าถึงา้งฌานฌานจะทรงตัวดีจะไม่พัดจากฌานมาพูดกันนั้งก็สินต่อไปเมื่อกำหนดรู้เราไมใ,ใจพอใจสบายแล้วก็ลืมตาดูดิน จำภาพดินที่วางข้างหน้าว่ามีลักษณะอย่างไรมีสีอย่างไรสีนี่เอาส่วนใหญ่ไปสำคัญว่าจำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพดินใจอาใจนึกถึง <c oughs> แล้วก็ภาวนาว่าปัทวีกสินังปัทวีกสินัง ภาวนาอย่างนี้ฝักจิตนึกจิตนึกถึงภาพดินถ้าบังเอิญจิตมันเลือนหายไปภาพดินเลือนหายไปก็ลืมตาดูใหม่ลืมตาดูใหม่จําภาพให้ดีแล้วก็หลับตานึกถึงภาพดินแล้วภาวนาแบบนั้นแล้วก็รู้มหาไม่ใจเข้าจะออกไปด้วยถ้าทุกคนทากสินแล้วก็ฝึกอโนมิธิติด้วย อย่างนี้ความเป็นทิ์ของทุกคนจะแจ่มใสามากและโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าทิศกุย,ยานได้จากกสิน <c oughs> จะมีภาพชัดเจนแจ่มใสเหมือนกับเราเห็นคนธรรมดาธรรมดาเราจะเห็นเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีพงก็ดีแล้วพูดผีต่างๆก็ตามจะเหมือนได้เห็นเหมือนกับเราเห็นเหมือนเห็นคนมีสภาพไปแตกต่างกัน,กนไม่เป็นเงา ตอนนี้เมื่อทําไปทําไปอันดับแรกเราจําภาพกรสินได้บ้างถ้าจําไม่ได้ก็ลืมตาหลับตาตามที่ว่ามาแล้วจํานึกนึกภาพภาพเลือนหายไปก็ลืมตามองดู <c oughs> จําได้ก็หลับตาแต่รับการหลับตาจําภาพมันทรงได้ไประเดี๋ยวเดียว,ยวประเดี๋ยวภาพก็หายไปอย่างนี้เขาเรียกว่าขัา้ิกาสมาธิแปลว่าสมาธิเล็กน้อย อัน,นสมก็มากแต่ว่ายังใช้งานคงกระสินไม่ได้ต่อไปจิตเกิดความชิงขึ้นทำอย่างนี้ทุกวันเวลาทำในขบันดาญาโยมพระธบริษัทถ้าทำไปทำไปจิตเกิดพุ้งซ่านอารมณ์เกิดพุ้งซ่านภาพเลือนไปทรงใจไม่อยู่เกิดความคายเกิดขึ้นอย่างนี้ให้เลิกเสียอย่าฝืน ถ้าใจสบายก็มาทําใหม่ขณะที่ทําจะนั่งพับเพียบก็ได้จะนั่งคาถาใมก็ได,ได้ถ้าไม่มีพระพุทธรูปอยู่ข้างหน้าเราจะเหยยดก็นั่งเหยยดขาก็ได้นอนก็ได้นั่งเกาอี้ก็ได้นั่งเองกายก็ได้ตามใจชอบให้จิตเป็นสุขต่อไปถ้าความชินเกิดขึ้นภาพนิมิตรสิงคือดินภาพดินจะอยู่นาน ทำไม่อยู่นานก็หมายความว่าอาจจะอยู่ถึงนาทีบ้างสองนาทีบ้างสามนาทีบ้างถ้าอยู่ได้ถึงสามนาทีนี่ถือว่านานมากใช้กําลังงานได้ถ้าภาพอยู่นานนานได้อย่างนี่นิมิตที่เห็นหรือภาพกะสินที่เห็นก็เรียกวาโอกาสนิมิตเป็นจุดต้นอ,อกานิมิตในจุดในจุดต้นหรือไมความเห็นภาพกะสินตามเดิม ต่อไปถ้าจิตมีความชำนาญขึ้นสมาธิสูงขึ้นกำลังใจจะอิ่มเอิบมากมีความสดชื่นมากมีความสุขมากภาพกสินที่เห็นจะเห็นได้ชัดขึ้นจะทรงตัวนายขึ้นแต่ยังไป่สีดินตามเดิมที่หลังจิตมีความคล่องตัวขึ้นแล้วก็นึกว่าขอภาพกสินจะลอยขึ้นสูงภาพกสินจะลอยขึ้นสูงตามเราน ภาพกระสินจะอยู่ข้างซ้ายก็ไปข้างซ้ายภาพกระสินอยู่ข้างขวาก็ไปข้างขวาภาพกระสินจะมาอยู่ข้างหน้าก็มาข้างหน้าภาพกระสินที่อยู่ข้างหลังก็ไปข้างหลังอย่างนี้ถือว่าเป็นอุกหฐานิมิตตอนกลางต่อไปเมื่อความจานานเกิดขึ้นจิตสะอาดมากขึ้นตอนนี้ภาพกระสินจะค่อยกลายสีจากสีดินจะค่อยเหลืองขึ้นทีละน้อยละน้อย ในที่สุดสีดินทั้งหมดจะกลายเป็นสีเหลืองทั้งหมดต่อสีเป็นสีเหลืองทั้งหมดอย่างนี้ถือว่าออกก๊าซอมิซิเจนมิงกลางเรียกว่าเริ่มต้นตอนกลางกลางต่อไปชีวจิตมีความสะอาดเกิดขึ้นสมาธิสูงขึ้นสีเหลืองจะเพอ่มคลายตัวเทียน้อย ทำเมื่อคลายทัวเทียน้อยอาจจะไม่ใช่วันเดียวก็ได้นะ่ะอาจจะเป็นหลายวันก็ได้ค่อยๆคลายเทียนหน่อยๆหน,น,นักเข้าจนข้าวเป็นสีขาวบริสุทธิ์ขาวเหมือนกับผ้าขาวที่สะอาดก็สีขาวที่กขาทาพื้นถ้าอย่างนี้ถือว่าเป็นองค์ขานิมิตรขนาดเต็มอัตราถ้าเป็นองค์ขานิมิตรเต็มอัตรานี่พระพุทธเจ้าทรงรัสว่าเจ้าสินตอนนี้เราจะใช้กําลังของเกสิน เป็นทิฏฐิคุยานได้และเป็นทิฏฐิคุญานเต็มอัตราคือกําลังสูงกว่าที่เราฝึกโนยิทิตอนนี่ถามว่าจะใช้ใช้ทิฏฐิคุญานยังไงให้จับผ้ากสินการภาวนาแนละตามเดิมแนละปัตวีกสินังเนะี่ยจับผ้ากสินให้ทรงตัวคําว่าจับหมายจะมองดูตั้งตั้ง,งใจเห็นไม่เห็าตายเห็นใหญ่เห็นชัดผ้ากสินลอยข้างหน้า ตอนนี้ไปแล้วก็นึกในใจว่าเราต้องก่อการดูวิมายนของพระอินทร์มีรูปร่างลาักษณะไปอยังไงก็นึกในใจว่าขอภาพกรสินนี้จนหายไปขอภาพวิมายนของพระอินทร์ยรายกฏแทนเพียงเท่านี้ภาพกระสินจะหายไปภาพวิมายของพระอินทร์ก็ยปรายฏชัดต่อไปก็คิดว่าเวลานี้พระอินทร์มรูปร่างลาักษณะไปนยังไง แต่งตัวแบบไหนขอเห็นท่านเราก็เห็นท่านถ้าเราต้องการเห็นอะไรอย่างอื่นก็เหมือนกันหมดหรือว่าสมมติว่าญาติของเราและเพื่อนของเราและคนที่เรารู้จกักหรือไม่รู้จักก็ตามได้ยินข่าวว่าเขาตายไปแล้วเราอยากจะทราบว่าคนที่ตายในเวลานี้อยู่ที่ไหนแล้วก็ดูภาพกระสินตามเดิม หลังจากนั้นก็อธิษฐานขอภาพกสินหายไปขอภาพคนตายจงปรากฏพร้อมกับภาวะความเป็นอยู่ของเขาเพียงเท่านี้ถ้าเขาอยู่สวรรค์เราจะเห็นอยู่ในวิมานถ้าเขาอยู่ในสัตว์นรกเราจะเห็นในขุมนรกนนต่อไปถ้าสมมติว่าเขามีทุกข์มีสุขันต้องพูดกันถ้าอยู่ในนรกคิดว่าเราอยากจะช่วยเขาให้มีความสุขเราจะทำยังไง ก็นึกถึงพระพุทธเจ้าตอนนี้ว่าขอให้ภาพขอให้สัตว์นรกในขุมคนนี้ขึ้นมาบนปากผมเท่านี้ภาพสัตว์นรกคนนั้นก็จะขึ้นมาปากผมทีนี้เราก็คุยกันได้คุยกันได้ที่ความสุขความทุกข์ของเขาเขาต้องการบุญขนาดไหนทำยังไงดีถึงเขาเมื่อรับฟังมาแล้วเราลาเขาเขาก็ลงไปตามเดิมหลังจากนั้นเมื่อเราทำบุญตามที่เขาขอร้องเสร็จ แทนที่เราจะทิศส่งสนอย่างประเภทไม่เห็นแล้วก็ไม่เอาละจับกฤษสนินึกถึงภาพกฤสินภาพกฤษินลอยปลายกดขานาดนึกเขานึกว่าเวลานี้ขอภาพกระณ์ยจอพ้นไปขอภาพสัตว์นรกคนนั้นยงปลายกดเข้าไเจ้าเพียงเท่านี้ตัวเขาจะมาปลายกดและเราก็บอกเขาโมทนาถ้าเขาโมทนาได้เขายัดพ้นจากความเป็นสัตว์นรกเป็นเทวดาและนางฟ้าทันที นี่ยเป็นว่าเมื่อแมนเมื่อเราทํากสินเข้าถึงอกขณนิมิตเตมาตราอย่างนี้ภาพภาพทิพยานจะแจมใสชัดเจนมากเพราะเป็นกําลังโดยตรงแต่ว่าปฐวีกสินนถึงแม้ว่าจะไม่ใช่กสินที่ทําทิพยานโดยตรงก็ตามแต่กําลังสมาธิใช้ได้ชลาชลาใช้ได้หลังจากนั้นถ้ากสินเป็นฌาน ถ้าเราภาวนาไปด้วยจากภาพกสินตามเดิมด้วยสมาธิสูงขึ้นภาพกสินจะค่อยกลายจากสีขาวเป็นแก้วเสียนน้อยดันน้อยถ้าภาพกสินเป็นแก้วลึกลงไปประมาณสักยี่สิห้าเปอร์เซนตอันนี้ไม่ต้องดูสมาธิอื่นดูภาพกสินเป็นพื้นอย่างนี้กําลังใจของเราจะเข้าถึงปฐมฌาน ถ้าภาพเกสินานั้นเป็นแก้วลึกก็ไปประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์กำลังใจของเราจะเข้าเขตทุติยชานคือชานที่สองถ้าภาพเกสินเป็นแก้วทั้งดวงหมดจะมีแกนนิดหน่อยอย่างนี้กําลังใจก็จะเข้าถึงชานที่สามถ้าภาพเกสินเป็นแก้วทั้งหมดแกนนิดหน่อยก็ไม่มีเป็นแก้วใสทั้งหมดอย่างนี้เวลานั้นเป็นชานที่สี่ พอถึงชาในสีนี่เป็นกำลังใหญ่ให้กำลังก็ปราบรามกิเลสก,ก็ได้หรือว่าจะอยากฝึกเป็น <c oughs> หรือว่าจะทํในด้านอรูปฌานต่อไปก็ได้การทำอรูปทำอรูปฌานตั้งแต่อาการสาน,นัญญายาตนะขึ้นไปอนชั้นนี้จะสิ้นชานสี่ไปสําคัญแต่ว่าวันนี้พูดเรจ่องินไม่ด้พูดถึงอรูปฌาน <c oughs> แล้วเมื่อจิตเข้าถึงฌานสี่แล้วตอนนี้ก็เป็นลีลาคงฤทธิ์กำลังของกสียงมาเป็นโอกาสนิมิตเราสามารถใช้เป็นที่ยป็กุญาาได้ตอนนี้กำลังของกสยงขั้นนี้ถึงฌานสี่เป็นกำลังที่ใช้อภิญญาแต่ว่าถ้ากสิณอย่างเดียวก็ทําได้อย่างเดียวพวกอภิญญาจริงๆต้องได้กสิณทั้งสิบอย่างครบถ้วนเป็นฌานสี่ทั้งหมดและเข้าฌานในคล่อง ไ่เฉพาะปทวีเราศิลก็ทำวิตีอย่างเดียวคือทำของอ่อนให้เป็นของแข็งอย่างกับน้ำอ่อนเราต้องการให้น้ำแข็งน้ำจะแข็งตามใจเราถ้าอากาศนี้อ่อนเราต้องการให้อากาศแข็งอากาศจะแข็งตามใจเรา <c oughs> ถ้าเราไปท้าอากาศเขาเรียกเดินบนอากาศไม่ใช่หากถ้าหอกจะต้องใช่วายกุกสิล <c oughs> ไปใช้ผิดไม่มีผลคือถ้าจะเดินขึ้นไปบนอากาศเราที่เกียดไปพื้นแผ่นดินมันยุ่งเดินบนอากาศดีก,กว่าแล้วก็อธิษฐานว่าขออากาศที่เท้าเข้าไปเจ้าเหยียดไปตรงนั้นอาจจะพอจุดจงแข็งเหมือนดินจะวิธีทำก็ทำนี่นะ <c oughs> อันดับแรกทกำกําลังใจให้ถึงชานสีชางสีนี่ต้องคล่องในกสินนะถ้าจะใช้นีต่ต้องคล่องจริงจง ไม่ใช่จะไปตั้งใช้เวลาละสองสามนาทีอันนี้ไม่ได้นึกปับ๊บจิตเข้าถึงฌานสี่ทันทีต้องหัดให้คล่องนึกปับ๊บจิตเข้าฌานสี 4, ่เนทีจะออกอะไรก็ได้จะเข้าอะไรก็ได้ถ้าจิตคล่องขนาดนี้แล้วแล้วก็ฝึกคิดว่าอากาศที่เท้าเข้าพเจ้าเหยียบไปนี่ <c oughs> จงแข็งแข็งมันดินแล้วแข็งไม่เห็นเฉพาะที่เท้าเหยียบพอที่เท้าเสร็จก็เข้าฌานเข้าถึงฌานสี่ ก็ออกนั่นก็ออกจากฌานสี่จิตตั้งไว้อุปจารสมาธิใน่ากำลังสมาธิเบาๆอธิษฐานว่าต่อน,นี้ไปเข้าไปเจ้าจะเหยียบอากาศาขอต้นจังแขงก็เดินไปเลยเพียงเท่านี้ถ้าเราสินเล่าสองตัวเราจะเดินบรรากาศได้แบบสบายๆจะเดินได้จะต,ต้องหาฝึกเดินนะถ้าทางที่ดีคเวลาการฝึกขั้นแรกควรเจ้าน้ํามาใส่แก้วแล้วน้ํามาใส่ขัน อันดับแรกจากภาพลิมิตปฐวีกสินให้ทรงตัวแต่กตอนนี้มันต้องคล่องแล้วนี่นึกอะไรก็ได้นึกพ,พับจากภพลลกทรงตัวอธิฐานจิตวันน้ำในขันนี้จงแข็งเหมือนนั้มแข็งแล้วก็วเมื่อจิตทรงชาลสีแล้วก็ถอยหลังลงมาทำให้จิตเบาลงอธิฐานว่าน้ำที่้าพเจ้าจะจิ้มลงไปนี่ให้แข็งเหมือนนั้มแข็งแล้วมือจิ้มลงไป ฝึกอย่างนี้เรื่อยๆครั้งแรกสักครั้งสองครั้งสครั้งอาจจะเป็นสิบครั้งยี่สิบครั้งไม่มีผลก็ไม่เป็นไรทําไปเรื่อยๆจนทั้งจิ้มอะไรแข็งมันนั่นจิ้มอะไรแข็งมันนั่นในที่สุดไม่ต้องตั้งท่าตั้งทางคิดว่าน้ำนี้จงแข็งแย่ไปแข็งทันทียังคิดว่าอากาศนึกว่าเวลานี้ข้าจจะเดินบรอากาศเพียงเท่านี้อากาศที่เหยียบไปจะแข็งทันทีอย่างนี้ถือว่าเต็มอัตราของปฐวีกสิน ตอนี้เมื่อผูดทั้นปฐวีกัสินมาชานเข้าทั้งชานสีแล้วจุดที่เราปฏิบัติเกสินจริงๆก็<ะ>ไม่ใช่ว่าเราต้องการฤทธิ์ต้องกำลังความเข้มแข็งของจิตคือสมาธิจิตเข้มแข็งแล้วเราต้องการเพื่อเป็นกำลังของการ,การตัดกิเลสกำลังที่วาสนาญาณการตัดกิเลส ถ้าเราต้องการในการแต่กิเลสก็ใช้แบบนี้ใช้ตั้งภาพกระสินให้เกิดขึ้นด้วยกำลังคุณฌานสีเมื่อภาพกระสินเป็นแก้วแล้วก็ค่อคยๆอจิตให้อ่อนตัวลงอธิษฐานว่าขอากำลังของดวงกระสินค่อยๆมัวลงดวงกระสินจะมัวลงทีละหน่อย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 ในที่สุดถ้าจิตเราเคลื่อนจากสมาธิกระสินก็จะหายไป เมื่อภาพกระสินหายไปเราก็คิดเข้ามาเทียบกับร่างกายของเราร่างกายของเราถ้าเทียบกับกระสินอันดับแรกมีความเกิดขึ้นมีสภาพกรอบใสและต่อไปความเศร้าหมองความร่วงโดยก็ปรากฏขึ้นหนาวกัดขึ้นมาความร่วงโดยปรากฏขึ้นมันก็แก่ก็ไปเรียนน้อยแต่น้อยแต่น้อย,อย,อยเหมือนกับภาพกระสินที่อยเคลื่อนตัวลงมัวลง ในที่สุดร่างกายของเราต้องตายเหมือนกับภาพกระสินที่หายไปอันนี้เป็นมิปัสนาญาณต่อไปก็ใช้ปัญญาอนิดหนึ่งต่อไปหน่อยหนึ่งว่าขึ้นชื่อว่าการเกิดขึ้นเหมือนกับภาพกระสินที่เกิดขึ้นแต่ต่อไปความเศร้าหมองของกายก็เกิดขึ้นเหมือนกับภาพกระสินที่หมองหมองต่อไปภาพร่างกายก็สลายตัวเหมือนภาพกระสินที่หายไปข้อนี้เช่นใด ขึ้นชื่อว่าการเกิดมีร่างกายอย่างนี้มันเต็มไปได้วยความทุกข์ไม่มีความสุขการเกิดเป็นคนก็เป็นทุกข์การเกิดเป็นสัตว์ก็เป็นทุกข์ถ้าถ้าเราเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมเราก็เป็นทุกข์ที่นั่นไม่มีทุกข์แต่เมื่อหมดวุณุสนาบารมีก็กลับมาทุกข์ใหม่แล้ดินแดนแห่งใดที่หมดทุกข์มีไหม ตอนนี้ก็น,นึกถครืงองค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้าขอบารมีพระพุทธเจ้าช่วยว่าดินแดนแห่งใดที่ไม่มีความทุกข์จะมีบ้างไหมขอเห็นดินแดนนั้นตอนจากนั้นไปก็จิตจับภาพเราสิงตามเดิมให้ใสไม่แก้วมีสภาพข่องใสแล้วต่อไปแล้วก็ใช้ใจตามนี้่าขอภาพเรสินจนหายไป สถา,านที่ใดที่เป็นที่ปล่อยจากความทุกข์ตลอยการตลอสมัยถ้ามีจริงค่อยปรากฏแทนภาคกสิณเพียงเท่านี้ภาพนิพานจะปรากฏและก็จะเห็นชัดเจนทุกอย่างตามที่เราต้องการธรรมดายาโยมพระบวิษัททุกทา่านการใช้กําลังวิปัสสนาญาณถ้าใช้เป็นสักหน่อยก็ไม่ต้องใช้กําลังมากนี่ว่าเรื่องปฐวีกสิณก็ขอจบที่ตรงนี้นะต่อไปก็ขอแนะนาเรื่องมโนยิทธิ คำว่ามโนยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจวันนี้บรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทจะฝึกมโนยิทธิคือมีฤทธิ์ทางใจมีฤทธิ์เฉพาะใจกสินะมีฤทธิ์ทางกายทั้งใจถ้าห่อเอิญได้ากายกระสินกกายไปด้วยแต่วันนี้แล้วก็ฝึกเป็นกระสินเหมือนกันอย่กระสินอ่อนมีฤทธิ์เฉพาะทางใจ การเห็นพระรูปประโฉมองค์พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นกรสินถ้าเรานึกว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติเราด้เห็นภาพของท่านนั้นี้เป็ียกสินเวลาที่ครูบอกธรรมดาย่าโยงพระทบิษัท์เห็นภาพพระพุทธเจ้าไร้เห็นพระรูปตอนเห็นภาพเป็นกสินตอนนึกว่าเป็นพุทธเจ้าเป็นพุทธานปติแล้วการเห็นมีสภาวะต่างกัน ถ้าเห็นท่านสีเหลืองเป็นปิตากรเกสินถ้าเห็นเป็นสีขาวเป็นโอทาจเกสินถ้าเห็นเป็นสีใสเป็นแก้วเป็นอา,าลุงเกสินเสินกองนี้สําคัญมากก็ลองกว่าวว่าท่านปฏิบัติกรรมฐานน้ำนนทนี้ก็คือปฏิบัติเกสินตรงแต่ว่าเราใช้กําลังของเกสินอย่างอ่อนคือใช้เฉพาะกําลังใจวิธีปฏิบัติ อันดับแรกเขาบรรดาญาโยมพุทธบริษัทรู้ลมหายใ,ใ,ใ,ใจเข้าหาใจออกหายใจเข้ารู้อยู่หออวาหายใจเข้าหายใจออกรู้อยู่หายใจออกเวลาหายใจเข้าหายใจออกอย่าบังคับร่างกายร่างกายจะให้ใจเบาหรือใจแรงปล่อยเป็นเรื่องของร่างกายเราใจเข้าไปทราบลมหายใจเข้าออก ถ้ารู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกอย่างนี้ทีเราได้สมาธิในกรรมฐานหนึ่งกองคืออนาปานุสติแล้วต่อไปก็ภาวนาควนคำภาวนามีสี่คำคือนามะปะทะเวลาหายใจเข้านึกตามะนะมะเวลาหายใจออกนึกตามาปะทะ การภาวนาก็ไม่กันอย่าเร่งลมงหายใจออกปล่อยลมหายใจเขาออกไปตามปกติเพื่อในเพียงว่าเวลาหายใจเข้านึกในใจวนันะมะหายใจออกนึกประทะในขั้นแรกค่อยปฏิบัติเพียงแค่นี้เพราะว่าเวลานี้ความเป็นทิศยังไม่เกิดเพียงแค่ทรงกําลังทําใจให้จิตทรงตัวมีสมาธิเพื่อรอรับอิปปัชนายาน การภาวนาแบบนี้เวลาภาวนาอยู่ธรรดาญาติโยนทั้งหมดจงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นขาดเพราะว่าไปอยากรู้อยากเห็นเวลานั้นจิตจะงุ่นซ่านถึงเวลาฝึกจริงๆคร,รูก็จะภาวนาประมาณสิบนาทีแต่ก็ในช่วงสิบนาทีนี่อารมณ์ของเราต้องแลบออกไปนอกไปของธรรมดามาอาจจะมีอย่างอื่นเข้ามาแทรกก็ถือว่าเรื่องธรรมดาของใจ ถ้าเผลอไปตามนั้นพอรู้สึกตัวเราก็เริ่มตืนขึรมาใหม่ให้ใจเข้านึกวันะมา,าใจออกในภาตะไม่ใช่ของผิดหลังจากถึงเวลาสมควรแล้วครูก็จะเข้าไปแนะนําถ้ามีคนเขาไปนั่งข้างหน้าหรือนั่งกลางวงให้ทราบว่าคนนั้นเขาจะเข้าไปแนะนําเวลานั้นญาโยมทั้งหมดเลิกภาวนาท,าทันทีไม่ต้องภาวนาอีก แล้วก็ไม่ต้องสนใจอารมณ์ใจเขาออกตั้งใจฟังคําแนะนาของครูผู้แนะนําครูผู้แนะนำเขาจะแนะนําในการตักกิเลสขณะที่ตั้งใจฟังอยู่เขาพูดในด้านตักกิเลสอารมณ์ใจเราจะหา่างจากกิเลสท,ทีละน้อยละน้อยละน้อยเมื่อกิเลสห่างจากใจมากอารมณ์ใจก็จะเป็นทิศที่เรียกว่าทิศพิจุญาณเพราะตอนต้นทุกคนต้องได้ทิศพิจุญาณ พอพูดคําว่าทิศจักรย,ยานที่ก่อนคําว่าทิศกุยานนี้ไม่จะแปลว่าตาทิ์ตาทิ์เขาเรียกทิพนเนตรอย่างพวกเรามีไม่ได้ต้องนางฟ้าเทวดาพรมมีได้ร่างกายเป็นทิ์พวกเรานี่มีได้แค่ทิศจักรญานคำว่าญาณน,นี่แปลว่ารู้ไม่ช่แปลว่าเห็นเราไม่ได้ใช้ตาเราใช้ความรู้สึกของใจ ถ้าแปลตามศัพท์จริงๆก็ต้องแปลว่ามีความรู้สึกทางใจใคายตาคิดรวมความว่าสิ่งที่เราไม่เห็นได้ตาเนื้อเราสามารถจะเห็นมีความรู้สึกเห็นได้ตามความเป็นจริงนี่คำว่าทิพยานีที่ดาญาโยมได้บขาจะมีกาลังไม่เท่ากันบางท่านได้อย่างอ่อนมากจะมีแต่ความรู้สึกจิตไม่เห็นภาพ บางท่านได้อย่างกลางจิตสะอาดไปกลางจิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตเห็นภาพแต่ไม่ชัดเจนบางท่านจิตสะอาดที่สุดมีความรู้สึกว่าจิตเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมากสรงความมาขอทุกคนเชื่อกําลังของจิตเพื่อความรู้สึกของจิตความรู้สึกแรกที่มีความรู้สึกของจิตจะไม่ผิดจะถูกต้องเสมอ ดันั้นหากว่าอุณาญาติยมพระสุทัศท้าครูเขาถามมาว่าท่านมีความรู้สึกว่าเวลานี้มีผู้ใดยอยู่ข้าหน้าบ้างเขาไม่ได้ถามเรื่องตัวเขาเขาถามเรื่องเทวดานางฟ้าหรือพระอ,อริยเจ้าที่จะมาสงเคราะห์ถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีอย่ายั้งตัวอย่ากลัวผิดความรู้สึกแรกจะไม่ผิดแล้วก็าถามว่าท่านนี้อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงผู้ชาย จะมีความรู้สึกยังไงตอบตามนั้นไม่ต้องตามคนอื่นเขาถ้าว่าก็ถามว่าท่านนั่นแต่งตัวสีอะไรเราก็ตอบตามความรู้สึกหลังจากนั้นก็เห็นถูกต้องแล้ว,ลวก็ย้ยแนะนําให้ไปพระจุลามณีเจดีสถานที่สวรรค์ช้นดาวดึงแล้วต่อจากนั้นไปถ้ามีกําลังใจพอให้ส่งบาริคาแนะน,นําปริภานสําหรับญาติโยนที่ต้องการซักซ้อมให้ทาอย่างนี้ไม่กาดจะมีกายทั้งหกตัว ตอนนี้ไปคุณดยายญาติโยมทั้งหมดทันหน้าไปทางพุทธรูปตั้งใจสมาทานศีลสมาทานไปทำฐานทันหลังไปจะให้เราไปนอน